อีสานบ้านเนตรพรสวัสดีเพื่อนๆสวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านค่ะ มื้อนี้ป้าพรสิพามาตำบักหุ่งกินข้าวแลงมาขายลูกชิ้นไปนำกันจ้า สวัสดีค่ะอีสานบ้านเนตรพรสวัสดีเพื่อนๆสวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านค่ะมื้อนี้เป็นวันอาทิตย์ป้าพรก็เลยสิยืดเยื้อจักหน้อยยังบ่ทันได้ออกไปร้านค่ะปกติเช้ามืดก็ต้องถึงร้านแล้วกลับเข้ามาก็มืดอีกคือเก่าค่ะมื้อนี้ปวดหลังรู้สึกว่าจะบ่ค่อยได้พักก็เลยพักจักครึ่งมื้อซะก่อนค่ะเดี๋ยวสิพาไปห้านไปเปิดร้านขายของก่อนสิไปเปิดร้านขายของสิพาไปคุยกับพี่ถุงเงินซะก่อนเพิ่นเฝ้าบ้านให้ค่ะ ไปนำกันจ้า เดี๋ยวคุยกับไอ้ ถุงเงินสักแป๊บนึงก็สิออกไปร้านค่ะไป จัดความเรียบร้อยเปิดร้านขายลูกชิ้นคือเก่าค่ะนี่บ่มีเวลาคอยได้เว้านำเพิ่นคุยนำเพิ่นกลับเข้ามาห้องเข้ามาแฟดก็มืดตึ๊ดตือสามสี่ทุ่มจังได้เข้ามายามมื้อเช้าก็ไปแต่เช้ามื้อนี้เป็นวันอาทิตย์ป้าพรปวดหลังค่ะ ก็เลยอยู่บ้านจักมื้อเกิน เงิน เงินเอ้ย ปกติเพิ่นจะเป็นแมวฉลาดค่ะมื้อนี้เพิ่นเหงาเหงา มื้อนี้เพิ่นเหงาเหงาที่จริงว่าแม่นจังซี่ค่ะเพิ่นจะดื้อคักดื้อคักมึนคัก ก็แม่นเพิ่นนี่ล่ะ มื้อนี้เพิ่นเหงาเหงาเป็นแนวใดนี่ฮะกินได้ยังเปียกกินได้ยัง ฮะ ปะกินเปียกปะ เดี๋ยวเทเปียกให้เนาะ ป้าพรพาเข้าโหมดขายลูกชิ้นกันค่ะ
ค่าน้ำมัน เราไปเล่นน้ำผม เราไปเล่นน้ำผมที่ผมอยู่ ลงน้
กินองุ่นไหม
เอาเลยครับ
ป้าพรขายห่านชำแล้วก็ขายลูกชิ้นเสริมตอนแลงค่ะแต่ก่อนนี่ขายข้าวแกงบ่ไหวค่ะร่างกายบ่ไหวขายข้าวแกงก็ขายได้ขายดีอยู่ดอกให้น้องๆหน้าโรงงานนี่ค่ะพอเบรกเช้าเบรกเที่ยงก็แล่นมาแต่ว่าป้าพรบ่ไหวร่างกายเนาะอายุก็หลายแล้ว
ไส้กรอกบ่มีบ่
หาแนวเฮ็ดไปพอบ่ได้เหงาค่ะคันบ่เฮ็ดหยังเลยก็เหงาก็เบื่อเนาะ
ก็เลิกงานเนี่ยผมก็ไปหาหมอ มาแล้วไปเลย
จ้า ปะพรก็สิใส่ถุง เอาถุงใส่ผักห่อยไว้เนาะค่ะ เพื่อน้องๆออกมา เพื่อมันยากก็สิใส่ผักไว้คือเก่า จักสิบเศร้าถุงนี่ละ มีหัวละผ้า มีแตงกวา มีกะหล่ำเนาะ นี่ประมาณนี้ค่ะ น้องเบรกประมาณห้าโมงแลง ตอนนี้อยู่ประมาณสี่โมงสี่สิบ
ลูกชิ้นก็ทอดแล้วเรียบร้อยรอขายอย่างเดียวค่ะป้าพรทอดมื้อละเจ็ดร้อยเงินหรือพันเงินขึ้นนี่ล่ะค่ะ
ใส่ผักไว้
ประมาณนี้ก็สิพอดีขายบ่เบิดก็สิเหลือบ่เยอะค่ะ
โหระพาแตงกวากะหล่ำปี
ขายให้น้องๆเลิกงานเบรกงานรอเข้าโอนี่แหละค่ะ แล้วก็คนไปคนมามันเป็นถนนอ่าเส้นข้างหน้านี่ค่ะ พอมีคนไปคนมาขายได้เล็กได้น้อยปนกันไปค่ะ
นี่ค่ะ หลังจากกลับมาจากบ้านสงกรานต์แล้ว หวังก็จะไม่ได้มาขายนี่แหละค่ะ มือแรก น้องๆถามซุมือว่าป้าบ่ทันได้พร้อมดอก ป้าค่ายากอยู่เด้อว่ะ มือนี้ก็เลยทำการแสดง กะหล่ำแตงงามงามเป็นตะกิน ขาวขาว กินกับไอ้ ลูกชิ้นเข้ากันอยู่ดอก อืมกรอบดีหวานดีกะหล่ำแสดงว่ากะหล่ำเพิ่นได้น้ำมันบ่กระด้างค่ะ แตงก็หวานดี ช่วงนี้ผักจะแพง ฟางซื้อแตงมาสี่สิบบาทได้น้อยเดียว นับลูกก็ได้ ผักแพงเนาะหน้าแล้งเนาะ หลังจาก สงกรานต์มาป้าพรเพิ่งจะได้มาขายลูกชิ้นเป็นมื้อแรกค่ะ ติดภารกิจหลายอันหลายอย่างคลิปก็บ่ได้ลง
ปู่ย่าเสียพร้อมกันเลยค่ะ มื้อนี้ก็มาเปิดทำการขายทำการแสดงเป็นมื้อแรกเลย น้องๆก็ถามอยู่ดอกหังคันได้ว่างเนาะ งานขาวดำปู่กับย่าไปพร้อมกันป้าพรก็บ่เคยเห็น มาพ้อปู่กับย่าเจ้าของ เอ้ย ป้าพรก็สิเว้าส่ำนี้ละเว้าไปเว้ามาก็เศร้า ตำบักหุ่งเหิ่มกินข้าวแลงเด้อเป็นตาแซ่บคักแท้เบิ่งเนี่ย ก็ซีมมันกัน แซ่บแซ่บแซ่บ แซ่บอีหลี มามามากินข้าวแลงนำกัน เอาละเอาละ ตำบักหุ่งกินข้าวแลง เอาละอย่าตำคักหลายเนาะ เด้อกินข้าวแลงนำกันเด้อ โลกเล็กเล็กโลกเร็วเล็กเล็กมา มาบัดนี้ตักใส่จานมานี่ ใส่จาน หอมน้ำปลาร้า เป็นตาแซ่บบ่ ฮะ
อืม
ซีมเบิ่งเลยซีมให้เพิ่นเบิ่งเลยบัดนี้ พี่มาพี่ พี่หันมาพี่ ซีม อืม ทำทำ
อืม
มากินข้าวแลงนำกันค่ะ น้องได้บักฮุงเฮิมมาฝากตะหลายมื้อละค่ะเลยคิดพ้อก็เลยจกออกมาตำเสียงก็จวดจ้าดจวดจ้าดเวทีมวยก็มีค่ะข้างเทิงเนาะมากินข้าวแลงนำกันค่ะ ป้าพรก็เอิ้นทุกคนมากินข้าวแลงตำบักหุ่งแซ่บๆนำกันค่ะกะสิเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อค่ะสวัสดีทุกคนทุกท่านสวัสดีค่ะ